ทำไมอนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรัก ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองควรค่า จะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางที่ดังคงหมดหนทางจึงวอนอ่อนแฟนเห็นใจ น้องคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายกะที่คงสั่งแนะนำบ่อยากมองลาคันบ่ชอบจะยอมจีกมันเลยดังกวง ดังกวงอีกมันเลยดังกวงไม่สะดวกไม่บังคับตอบดอกนา ไม่สะดวกไม่บังคับตอบดอกนาไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร ขอเสียงคนมักมวนหนาหานในเร็ว จดหมายคนมีดอยปม เอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความฟังเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนหนึ่งเขียนหนึ่งใบฝากใจ แม่ มาสามสอง เจ้าบ่มองของตายเน่ ของตายเน่คือตนแต่ขนาดทวนหากแม่นหวนบ่งอที่ตามจอจอหอดเมื่อลาครั้งแม่นเบาสู่เตือนหัวอกพังดังแก ดังแกหัวอกพังดังแก หากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย หากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่ละเนื้อพี่ชายส่งขึ้นมา ทั้งสามสอง น้องแพรวาใจเกินร้อยที่เกียรติงานเก้ ก็แค่ข่าวลือ
เขาลือว่าแฟนกลับมาถอนมันแต่งขึ้นมายืนยันว่าเป็นความจริงเขารูปแม่นางกลับมาโทษจริงก็ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นแฟนของใครแอบหลงเชื่อใจจนได้ไปบ้านมันแต่พอไหลปีล่วงผ่านอายก็มาเงียบไปแล้วที่มามันละตกลงกันมาจังไงมันวันนี้แต่งกันอายที่ไม่ให้น้องเตรียมงาน ใจสตันลำพันเป็นปวงใจสตันลำพันเป็นปวงการเป็นกวงน้องมันยกสิอายที่หมายมันแต่โดนที่บอกคนก็พ้นตั้งแต่พอมาเอามาเปลี่ยนใจใจ ก็เค เขาเลือก็แค่เขาเลือน้องสิบ่ถือให้ใจมันร้าวรานก็แค่เขาเลือก็แค่เขาเลือน้องสิถือก็เป็นแค่เพียงความฝันรักที่ผ่านมาให้ตัวเป็นทานแต่มันเป็นสะพานให้ความขาดขาดของที่คน จึงก็ต้องทนยอมรับกับความเป็นจริง แม่ฝ่ายโดนทิ้งมากมายกับหลายเหตุผลสุดท้ายต้องมาขายหน้าผู้คนสงสารแต่พ่อแม่ตนคำบ่มนเพราะคนคนตัว บ่ทุ่งบ่ถามบ่เว้าบ่ทุ่งบ่ถามบ่เว้าแม่นเหงากะสิบ่ให้ข้าเว้าให้ข้าบ่ใส่กะลอนใจอ่อนแม่นบ่ไฟบอกจริงใจทำไมมาไม่มันบอกสงสารคนว่าว่างมันซ้ำสองในอุกใจเด้ออุกใจ เด้อโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยละเนอ
ขอเสียงพี่น้องศรีสะเกษดังๆอีกจะเทื่อหนึ่งเลยจ้า เอาใจใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตาก็ผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี คนบางร่างเพียวร่องรองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกที่เจอกันที่บ้านออกมาในงานเขาคนสานาพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองกับชายยืนมองเขาชักต้องได้เอา จากนั้นเขามาควงเขามาลีฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดที่มาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอดที่มาขอตั้งหลายเทื่อคุณพ่อแม่พวกเพื่อก็วางเนื้อเชื่อใจ จนมาได้มาเที่ยวงานใหม่เขาวางต่อวางใจไปเขาล้อนเล่น เขาช่องเด่นในหอแต่แต่หัวคำเขาช่องเด่นในหอแต่แต่หัวคำเห็นเขาทั้งคนที่เดี๋ยวนี้ผ่านไป จนมาได้เวลาก็ตีสามจนถึงยามที่มานอนบ่เห็นจอนมาเออ ฉันตบยุงลงเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกเออแต่ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันนั้นท้องฟ้าโกหกพวงตรงเมื่อรักแดงเขาไม่มีทางออกจอดทางเอาเชือนสลับกับไม่ไหว ฉันคิดแต่เธอ ตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีแววจนลงห้องเจ้าน้ำพองคนตาจนลงห้องเจ้าน้ำพองคนตาน้ำตาไหลพาหน้าห้องหน้าผู้บ่าวรวยให้สิถอยออกมาโรยจากเจ้าน้ำพองมาบ้านหลวงแม่เลยไป อายไทยคุมหมดจุ่มกันมาโหมันน้ำเป็นหัวโกเขาโซดอยู่สักแมว เห็นหุงแล้วน้ำพวงอยู่ทางใดเอามนต์วิญญาณให้ เลขต้องใจ ขอเมื่อบาน ขอบคุณค่ะ
พี่น้องปรบมือสวดๆเนี่ย อ่อนซ่อนพี่น้องเจ้าศรีสะเกษ
เออ
เพิ่นหักเพิ่นแพงหมอลำใจเกินร้อย
มายามไหนก็ให้กำลังใจดี
แต่ละปีนี่มาหลายเทือหลายงานนี่มืออื่นไปต่อบันเสียวอำเภอเบญจลักษ์
ค่ะ
นะครับพี่น้องสนับสนุนและก็ให้โอกาสตั้งแต่ปีแรก
แม่
ตั้งวงจนมาฮอดปีนี้ก็ยังคงเส้นคงว่าคือเก่าแต่ละปีพยายามที่จะพัฒนาอย่างหลากหลาย
ค่ะ
การแสดงปีนี้โดยเฉพาะศิลปินเฮาหลายกว่าเก่า
แม่
แดนเซอร์นักแสดงพี่น้องเลี้ยงซอยกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นี่เป็นทีมพระเอกนางเอกน้อยคลอเคแลออกมา
เออ
ขอโอกาสจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องเสียงอาจสิบท่านดีๆท่าทางอาจสิบท่านใดๆ
เออ
ขอซื้อขอเสียงขอกำลังใจจากพี่จากน้องเฮา
สมัยนี้เขาว่าซี่เรียดดอกเสียงบ่ดีก็สร้างว่าจะรอกับหำใหญ่
เอาเสียงน้ำเน
แม่นพอไปยังหนึ่งห้องขึ้นมา
มาห้องให้
มาบอกไปทัวร์อะไรต่อ
มาสัตว์คักสัตว์เนเถอะ
เอา ให้รายงานตัวนี้จักหน่อย
รายงานโต้ผู้แรกชื่อว่าจังไหน
สวัสดีครับบ่าวจากอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เล็กธนกิจหมอลำใจเกินร้อยครับ
น้องเล็กธนกิจหมอลำใจเกินร้อย
โอ้ เจ้าของสายา
ว่า
ชื่อเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ
อีหลีติ
อีหลีกูไปสุ
บักลารายงานตัวนี้ที่
สวัสดีครับน้องโอนะครับน้องโอไตรภพหมอลำใจเกินร้อยผู้เบาอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
บ่าวอุบล
ม่วงสามสิบอุบลราชธานีหมอนี่เด้
สวัสดีครับ ผมหนุ่มหน่อยนามุ่นจากเมืองอุบลราชธานีอำเภอเดชอุดมครับผมน้องเอิร์ธพลวัตมาล่ำใจเกินร้อยคร
หัน้าเวทีมีคนเมืองอุบลบ
บ
ยกมือสองสูงนะครับ เนี่ยนี่พี่น้องอุบลกับบ้านหลายอยู่
พี่น้องอุบลกะมาอยู่
แม่นครับ
น้องเอิดพลวัต
รายงานตัวพี่ดังแม่
สวัสดีค่ะ น้องต้นหลิวสศิการมาล่ำใจเกินร้อยค่ะ อีหลาเป็นคนอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อุบลอีกแล้ว
สาวว่ารินชำราบอุบลราชธานีดังแมบแมบ อายุจักปีแล้ว
อายุสิบสี่จ้ะพ่อ
อายุสิบสี่ปีแล้ว
แม่นจ้ะ
กันอีหลาสิอยู่น้ำพอจักปีเนี่ย
กะสิอยู่จนอีพ่อเฮ็ดดังให้พุ่นละ
สิอยู่จนว่าอีพ่อเสริมดังให้ปุรพนาวา
แมนบ่ล่ะ
กันอีหลาอายุสองสามปีนี่พ่อสิเสริมดังให้เลยสิเป็นนางเอก
ให้มันได้ดังเด้อบ่เป็นได้ผัวก่อนเด้อ
เฮ้ยเขาภาษาเด็กน้อยเขาว่าฟังเอาผัวดอก
บ่เอาผัวไงจะได้แต่กูสีจะสิบสองผู้เด้
เออ
เอาอีน้อย
ผู้น้อยๆต่ำๆนี่เด้
สวัสดีจ้า น้องแพรว่าหมอลำใจเกินร้อยค่ะ อายุ สิบสอง ปี ลูกหลานชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า
ขอโอกาสน้ำพี่น้ำน้องพี่น้องเจ้าศรีสะเกษของเฮาใจดีมีเมตตา
เออ
นะครับโดยเฉพาะยังยิ่งหมอลำใจเกินร้อยนี่เป็นหมอลำคู่เมืองศรีสะเกษกับว่าใด
สิแมนก็ปีหน้าให้มาหลายงานปีหน้าก็ได้
เนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเทือนี้เทือใดพี่น้องก็ต้องเป็นกำลังใจมาเบิ่งมาแย่งมาเฝ้าหน้าเวทีคือเก่านะครับเสียงบอท่านได้ดีลีลาบอท่านได้ได้แม่นบอแจ็คกี้
โอ้ยฟ้อนกับบ่เป็นฟ้อนกับบ่เป็น
เจ้าก็สอนเขาแน่
อีน้อยๆออกมาลองเพลงว่ามันหลักกิโล
คือว่าจังสัน
มันบ่ฟ้อนบ่ตียังยืนโคโมแค่ไม่อยู่ซื่อๆอัดจิฟ้อน
โอ้ยมามาลาขึ้นมาพี่แล้วให้ไอ้แจ็คก็สอน
เออจิฟ้อนหัดฟ้อนเอาเนี่ย แม่มันนี่
ผีผีไปนอนผี
ผีแตกป้าซามาจะใส่
เนี่ยปราสาทได้ดิปราสาทเก่าพุ่นมา
มาเตอทั้งหลังนี่ติโอ้ย
เออปราสาทเก่าได้อีเมลแล้วว่าน่ะ
มึงจะบอกไปฮอดหลายถอดเนี่ยมันเป็นตะยานนั่นนะ
ผี ผีก็มีแต่ผีกระเทยหาบ่เอ้ย
เว้ยผีผู้ใส่
ผู้ใส่จะไหนกันผู้ใส่มันไปแบกเหล็กแล้ว มันสิมาเอียงปาด เอออุ้ยกาฟิวคือค่อยไงแต่ลูก แม่มึงพักแรกมึงขึ้นไปนอนใส่ ฮะ
ก็นอนอยู่นี่ล่ะมึงจะเบาบาปลูกกูหลาย
นอน นอนอยู่นี่ล่ะ
นอนอยู่นี่หรือไปนอน
ลูกกูหูจักคว่ำคืออย่างนี่ตัว
จักแล้วเขาได้ยินว่า
บ่ออกนอกลู่นอกทาง
เขาได้ยินว่ามีคนมาหามันไปนอนนำ
บ่มีบ่มีนอนอยู่นี่ล่ะ
มีโพดมึงจะเถียงกู
มาตั้งแต่อายุสิบตั้งแต่อายุสิบขวบ
เออ
เดี๋ยวนี้สิบสามขวบแล้ว
ตอนนั้นหำเท่านี้นึงเหร
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ทอแขนกูพี่ อุ้ยบักหลามาให้แม่บ้ายเบิ่งแน่ ให้แม่เบิ่งคักๆแน่ลูกโอ้ย
เป็นจังไหนกิน
หอมสดชื่น โอ้ย เศร้าแน่อนิเมนต์กุยว่าสัน อุ้ยหำเด็กหน่อยกับหำผู้เฒ่าคือกินคนละอย่างล่ะ ปากกาฟิวหอมหอมดิว่าเชียร์